อัปเดตเป้าหมายการเงินปี 2023 ครั้งที่ 1 สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุข คลิปนี้นะครับก็อยากชวนทุกๆคนครับมาอัปเดตเป้าหมายการเงินที่เราตั้งกันเอาไว้ตอนต้นปี 2023 ครับว่าเป้าหมายการเงินของคุณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับมันเข้าปี 2023 เนี่ยมาประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วเนาะนะครับ2 เดือน 10 วันโดยประมาณนะครับวันที่ผม record นะครับก็เหลืออีกไม่กี่วันนะฮะก็จะจบไตรมาสที่1นะครับเรียบร้อยเนาะก็คือ 3 เดือนแรกของปีนะครับคลิปนี้ก็เลยอยากพาทุกคนเนี่ยมาลองย้อนกลับไปดูครับว่าในส่วนของตัวเป้าหมายการเงินที่เราตั้งกันเอาไว้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยเนาะนะฮะลองไปดูฮะว่าเป้าหมายการเงินที่เรา list เอาไว้นะครับเมื่อตอนปลายปี 2022 เมื่อตอนต้นปี 2023 มีอะไรบ้างยังจำได้อยู่ไหมนะครับ ผมเชื่อแบบนี้ครับการที่เราเนี่ยเข้ามาอัปเดตนะครับแบบทุกๆไตรมาสทุกๆ 3 เดือนแบบเนี้ยนะครับเราจะเริ่มคัดได้ครับว่าเฮ้ยไอตอนเป้าหมายความฝันที่เราตั้งกันเอาไว้เนี่ยนะครับตอนต้นปี 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ เราจะเริ่มเห็นนะครับว่าเฮ้ยเป้าหมายไหนเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่มันผ่าน 1 เดือนมาแล้วผ่าน 2 เดือนไปแล้วเนี่ยนะครับไฟความอยากทำตามเป้าหมายนั้นเนี่ยของเราเนี่ยนะครับมันอาจจะเริ่มเบาลงนะครับซึ่งเป้าหมายไหนที่มันไม่ได้แบบว่าสำคัญมากๆหรือเราไม่ได้อินกับมันมากๆเนี่ยเราก็มักจะเลิกทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยประเด็นแรกเลยในการมาอัปเดตเป้าหมายการเงินนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองย้อนกลับไปดูเป้าหมายนั้นกันครับว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีเป้าหมายอะไรบ้างนะครับลำดับถัดมาข้อที่2ครับในการอัปเดตเป้าหมายการเงินของเราคุณลองไปดูซิว่าเฮ้ยไอตัวโกที่คุณตั้งเอาไว้เนี่ยสมมตินะคุณมีเป้าหมายการเงินว่าคุณอยากเก็บเงิน 100,000 บาทในปีนี้นะครับถ้าใครติดตามคลิปเรานะฮะมาตั้งแต่ต้นปีเนาะนะครับหรือว่าติดตามคลิปเรามา ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับผมก็มักจะบอกว่าให้คุณเนี่ยซอยเป้าหมายย่อยถูกไหมเป้าหมาย3 เดือนเป้าหมาย 6 เดือนเป้าหมาย 9 เดือนเป้าหมาย 1 ปีนะครับตรงนี้ลองซอยออกมานะครับทีนี้นะครับคุณลองไปอัปเดตนิดนึงครับว่าไอ้เป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้เนี่ยนะครับบางคนอาจจะอยากเก็บเงินไปเที่ยวต่างประเทศบางคนอาจจะอยากเก็บเงินดาวน์รถคันใหม่บางคนอาจจะอยากเก็บเงินซื้อบ้านหลังใหม่ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะฮะแต่ว่าอยากให้ลองไปอัปเดตนิดนึงครับว่าไอตอนเป้าหมายแบบที่เราตั้งใจเอาไว้เนี่ยตอนนี้มันถึง stage ไหนแล้วมันถึงในช่วงไหนแล้วนะครับอย่างบางคนนะฮะมีเป้าหมายแบบ3 เดือนแบบนี้ผมว่าง่ายหน่อยนะครับก็คือลองดูซิว่าตอนนี้มัน2 เดือนกับ10 วันแล้วเนี่ยนะครับอีกประมาณ20 วันนะฮะจะครบ3 เดือนแล้วเป้าหมายย่อยตรงนี้ของคุณนะครับเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองดูเนาะนะครับถ้าเป้าหมายไหนนะคุณ plan ไว้ตั้งแต่ต้นปีแต่พอตอนเนี้ยนะครับคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้แล้วหรือคุณไม่อยากทำแล้วตรงนี้นะครับขีดออกไปเลยขีดออกไปเลยแล้วก็เหลือแค่เป้าหมายที่คุณยังทำอยู่นะครับหรือแม้แต่ตอนเนี้ยคุณยังไม่ได้ทำแต่ว่ายังอยากทำอยู่นะ นะครับให้คงเป้าหมายนั้นเอาไว้ ทีนี้ลำดับถัดมาข้อที่3ครับลอง recheck นิดนึงฮะว่าตอนนี้ผ่าน 2 เดือนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป้าหมายอะไรที่คุณอยากได้เพิ่มเติม เหมือนอย่างผมนะครับจริงๆเมื่อตอนต้นปีเนี่ยผม plan ว่า ผมอยากเก็บเงินเกษียณนะครับให้ได้จำนวนหนึ่งภายในปีนี้นะครับแต่พอผ่าน 2 เดือนมานิดๆเนี่ยนะฮะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมมีแผนที่อยากได้บ้านหนึ่งหลัง ทีนี้นะครับถามว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของผมเนาะนะครับซึ่งมันจะนำไปสู่วิธีการจัดการอีกทีนึงนะครับดังนั้นแล้วผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับก็คือเขียนเป้าหมายเดิมเนาะที่อยากทำอยู่คัดเป้าหมายที่ไม่ได้อยากทำแล้วออกแล้วก็อัปเดตเป้าหมายที่อยากทำตอนเนี้ยนะครับเผื่อเป็นเป้าหมายใหม่ๆนะครับลองเขียนเข้าไป ลองเขียนเป้าหมายไว้ก่อน นะครับทีนี้ลำดับถัดมาครับข้อที่4ครับก็คือหลังจากที่คุณเข้ามาอัปเดตเป้าหมายของคุณแล้วถูกไหมนะครับลองย้อนกลับมาประเมินความสามารถในการไปถึงเป้าหมายนั้นสินะครับว่าของคุณเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งวิธีในการอัปเดตความสามารถของคุณนะครับตรงนี้ก็คงไม่พ้นวิธีการคลาสสิกที่สุดก็คือย้อนกลับมาดูในส่วนของตัวบัญชีรายรับรายจ่ายเนาะนะครับว่าเฮ้ยเมื่อตอนต้นปีเนี่ยเรามีรายได้เท่านี้ เรามีรายจ่าย1 2 3 4 5นะครับแต่อย่างตอนเนี้ยบางคนอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างเพิ่มเข้ามานะครับบางคนอาจจะต้องให้ครอบครัวมากขึ้นนะครับบางคนอาจจะไปซื้อของบางอย่างแล้วมีภาระผ่อนเพิ่มเข้ามานะครับตรงเนี้ยลองประเมินซิว่าเฮ้ยด้วยเงินเดือนของคุณนะครับหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับมีเงินออมเท่าไหร่ตอนนี้นะครับที่สามารถออมได้แบบต่อเดือนนะมีเงินเหลือเท่าไหร่ตรงนี้นะครับที่สามารถเอาไปเติมเต็มในส่วนของตัวเป้าหมายใหม่ๆของคุณนะครับลองย้อนกลับมา recheck ในเรื่องของความสามารถของคุณซิว่าตอนนี้นะครับมันเป็นยังไงกันบ้างหลังจากนั้นนะครับลำดับที่5เนาะนะครับคือรู้เป้าหมายและเห็นความสามารถของตัวเองแล้วนะครับลองย้อนกลับไป recheck ดูครับว่าเอ้ยด้วยความสามารถในการจ่ายตรงเนี้ยนะครับความสามารถในการเติมเต็มเป้าหมายของคุณเนี่ยนะครับคุณจำเป็นที่จะต้องเรียงความสำคัญเป้าหมายและถ้าบางคนมีเป้าหมายเดียวอ่ะก็อาจจะง่ายหน่อยเนาะก็คือประเมินได้เลยว่าเฮ้ยถ้าสมมติคุณมีความสามารถมีเงินคงเหลือมีเงินออมอยู่ที่เดือนละ 8,000 สมมตินะครับเป้าหมายการเงินของคุณน่ะ อยากเก็บเงินให้ได้100,000นะครับ100,000เนี่ยจากช่วงระยะเวลาที่เหลือตรงเนี้ยนะครับจะต้องเก็บต่อเดือนเท่าไหร่สมมุตินะครับคุณลองไปประเมินแล้วเป้าหมายของคุณเนี่ยนะครับ คุณจะต้องเก็บต่อเดือนอยู่ที่เดือนละ 10,000 แต่ตอนนี้คุณมีความสามารถเดือนละ 8,000 เนาะนะครับคุณจะเริ่มเห็นทางเพิ่มมากขึ้นแล้วว่าเฮ้ยคุณจะยืดเป้าหมายของคุณยืดระยะเวลาออกไปไหม นะครับหรือว่าคุณจะย่อเป้าหมายของคุณจาก 100,000 อาจจะเหลือ 80,000 ไหมเพราะว่ามันมีระยะเวลาน้อยลงนะครับหรือแม้แต่บางคนอาจจะแพลนคือเพิ่มความสามารถนะครับในการหาเงินเพิ่มเติมนะครับหาช่องทางในการหารายได้ได้ไหมนะครับหรือแม้แต่การลดรายจ่ายนะครับซึ่งวิธีการแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าจะทำให้คุณเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมายการเงินได้นะครับก็คือดูจากความสามารถจริงๆเทียบกับเป้าหมายนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยหาแนวทางนะครับในการไปถึงเป้าหมายของคุณเนี่ยเหมือนเดิมนะครับทีนี้นะฮะลำดับสุดท้ายเนาะนะครับหลังจากที่ เราลองอัปเดตเป้าหมายแล้วนะครับแบบที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือมันจะมีบางเป้าหมายที่คุณเนี่ยลองทำไปแล้วนะฮะ ยังอยากได้เป้าหมายนั้นอยู่แต่ว่าเฮ้ยมันดูจะ เป็นไปได้ยากตอนนี้เรามีภาระค่าใช้จ่ายเรามีความสามารถในการจ่ายน้อยลงนะครับแต่เป้าหมายนั้นเนี่ยยังอยากได้อยู่ซึ่งการเข้ามา recheck แบบนี้นะครับมันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายการเงินของคุณมากขึ้นครับเพราะว่าคุณจะเริ่มเห็นความเป็นไปได้ว่าตอนนี้นะครับเป้าหมายการเงินของคุณเนี่ยคุณอยู่ในจุดไหนแล้วนะครับเป้าหมายไหนสำคัญเป้าหมายไหนไม่อยากได้แล้วนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้คุณมีความสามารถในการทำตามเป้าหมายนั้นมากน้อยแค่ไหน ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ไอเดียนะฮะก็ลองเอาไปอัปเดตเป้าหมายการเงินของคุณกันดูแล้วกันนะครับหวังว่าปี 2023 นี้นะครับเราจะไปถึงเป้าหมายการเงินทุกๆเป้าหมายแบบที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีนะครับเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากอีกนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ